ฮัลโหล ฮัลโหล สวัสดีทุกท่านเลยนะครับ เอ้ย เดี๋ยวนึง เดี๋ยวมึง เดี๋ยวมา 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 ลืมใส่ มาแล้ว มาแล้วเด้อ มาแล้วเด้อ เย้ เมื่อกี้ลืมใส่ผม ก็เลยไปใส่ผมมา แล้วก็ไปใส่น้อง ปองแปงมา น้องปองแปงตัวเล็กมาก มองไม่ค่อยเห็นนะ ก็ เพื่อนนี้เราชอบมาก แล้วก็ นู่นไปอยู่ตรงนู้น เราชอบอยู่ตรงนี้มาก น้ำมาแล้วนั่นไง ดูดูตรงนี้ นี่ เราไปเปลี่ยนรูปมาใหม่แล้ว สวยไหมล่ะ เอ้ย อย่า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  มาแล้ว มาแล้ว ลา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 รอดสี่คนกันนั่นเองนะครับ หรือกี่คนก็ไม่รู้ แต่เราก็รอดแล้วกันล่ะ ได้ยี่สิบบาท ด่านแคมป์ เออ มาเกิดบนนี้เบลเบล เกิดบนนี้ดีกว่า อยู่บนนี้กันดีกว่านะครับ บนนี้สนุกกว่าเยอะเลย มามามา มานี่ขึ้นมา ขึ้นมา เออ ขึ้นมา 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 น้ำนี่ไงน้ำมาแล้ว เออ มาอยู่กันนี่แหละ สามคน มาเล่านิทานเรื่อง เรื่องกำลังจะตก ใช่ไหม เย่ มาแล้ว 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 แล้ว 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 ด่านเมือง ใช่ปะ เออ ใช่ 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 น่าจะใช่ ขึ้นไปนี่ ขึ้นไปนี่ เราชอบอยู่ตึกนู้น เออ เออ ตายได้ไงวะ ตายตอนไหนวะ เอามาแดนก่อนแล้วกัน มาแดนกัน มาแดน อีแดน โย่ แขนหลุดครับแขนหลุด แขนหลุดครับแขนหลุด เฮ้ยไปซื้อไปซื้อก่อน เออไปซื้อ speed บึนบึน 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 ไหนไปไหนไปไหน บดีดีกะ โอ้ย เสียวนะเนี่ยทำไมจะมาอะไรตอนนี้ด้วย รอดอยู่กี่คนเนี่ยคนเดียวเอง เราเองคนเดียวเนี่ยนะ เราคนเดียว โอ้โหเก่งมาก ช่องทัวร์ทีวีนะ ก็เปลี่ยนรูปหน้าปกคีเอ้ยไม่ใช่ เปลี่ยนรูปหน้าปกอัน ช่องใหม่แล้วนะก็ไปดูกันเลย ก็ไปดูกันได้นะ ก็สวยมาก อุ้ยอุ้ย มาด้วยมาด้วย น้องสาวไปไหนละจ๊ะ นี่ นี่อยากออกคลิปกับเราอะสิ อ้าวไม่ออกคลิปกับเราแล้วเหรอ เย้รอดสามคนเราได้ที่หนึ่ง ก็เดี๋ยวเราจะฉลองยี่สิบซับนะเดี๋ยวไปหาของมาฉลองก่อนอุ้ยน้ำมาเร็วจัง
ให้ลูกได้ปฏิบัติหน้าที่ แม่ขอแสดงความเสียใจ
น้ำมาเร็วๆเนาะ
ลูกปราศจากพยานอันตรายทุกอย่างนะคะไม่แพ้ทาน
เอ๊ะคนนี้เหมือนเคยเจออยู่คนเนี้ย
นะลูกเด้อ
คุ้นคุ้น
แม่ภูมิใจ
คุ้นมากเลยคนนั้นน่ะ
ที่หนูได้เป็นทหาร
ไม่เป็นไรเดี๋ยวเรามาเล่นกัน
ไปนะลูก แม่มีความภาคภูมิใจของแม่ เฮ็ดหน้าที่
ต้นไม้อันนั้นมันหักกันอะ เอาไม่เชื่ออีก เฮ้ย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  เฮ้ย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  โอ้โหเป็นแบบนี้แล้วเหรอเนี่ย ไปดีกว่า อือหือ ในที่สุดเราก็ได้เป็นแบบนี้เลยใช่ไหมเนี่ย โอ้โห อู้ใครเป็นแบบเราบ้างไม่มีเลยใช่ไหม
ยกย่องความกล้า และการเสียสละ
ขึ้นไป
ที่ทำเพื่อประเทศชาติและพี่น้องประชาชนไว้ ก็ขอเป็นกำลังใจให้ ขอพรมากๆจะได้หายไวๆกลับไปร่วม
โอ๊ยโอ๊ย โอ๊ย อีบ้าอีบ้าอีบ้า เนี่ยสวัสดีอย่าออกกล้องกันแล้วใช่ไหม ถึงมาหาเราแบบนี้ เย่ เย่ เราเป็นสัตว์เลี้ยงของเขานะ นี่เราอยู่ตรง นี้ บ๊ายบายสวัสดี High School High School High School เราไปอยู่ในคุกดีกว่า คุกโอ๊ยโอ๊ยโอ๊ย ช่วยด้วยช่วยด้วยออกจากคุก เอาแบตใกล้จะหมดแล้ว เราทำไงดีเพื่อน เพื่อนจ๋าเออ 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 เย่อยู่บนดีละ ที่จริงเราก็จะไปอยู่บนหุ่นนั่นแหละ มาเล่นน้ำกันเถอะ อีกแล้วเหรอ ทำไมต้องเป็นแบบนี้อีกอะ ขอรวมร่างหน่อย เย้เรามีร่างแล้ววู้ฮู้ว้าว เย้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  เออ นี่นี่นี่บนนี้บนนี้ เราว่าเราตายได้เลย นั่นไงว่าแล้ว เดี๋ยวแป๊บหนึ่งก็จะมาจบคลิปกันนะจ๊ะ เอ้ยซื้ออันนี้ได้แล้ว ซื้อเลยมันคือ ร่มชูชีพมหาปลัย ย่อ โย่ เออ สิบเก้าแปดเจ็ดหกห้าสี่สามสอง เราจะบอกว่าช่องเราทำเกี่ยวกับ Minecraft Roblox รีวิว Minecraft Roblox รีวิวนะ ด่านฟาร์มเอง นี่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 เราชอบอยู่นี้ เออเธอมาอยู่กับเราได้แหละ
ผมนะฮะอ่ะอยากให้ได้ลูกโป่งหนึ่งไปหมดเลยเก๋ไก่ไฮโซโก้เก๋มากนะฮะ
อ่าแล้ว เราก็จบคลิปกันนะจ๊ะ สำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อน อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกด subscribe ให้พวกเราด้วย และอย่าลืม กดปุ่มกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆของพวกเราด้วยล่ะ สำหรับวันนี้ บ๊ายบายจ้า บ๊ายบาย บ๊ายบายครับ ปองแปงก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ ปุ๊บปุ๊บ ใครที่กด subscribe แล้ว ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ด้วยนะ ปุ๊บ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 